บ้า เสียงดับมันก็ยังลงตาดี ย่ามบืนเป็นตาใจบ่ขาดไง
แห้งมันขึ้น
โอ้ รถชั่วโมงนี้ทำแรงมา ทำนี่แรงดีหลาย
ครับ สวัสดีครับ
เอาเนาะ บอกถือมาแท่งคือประมาณ
นี่ติดตั้งใบผานครับ ของจอห์นเดียร์ โดยช่างไม้ลิดแลบ จอห์นเดียร์ตัวนี้ครับ 5045D เป็นผานขุดมันตัวใหญ่ องศาคนละอย่างกันครับ กับพวกรถฟอร์ดครับ เพราะตัวนี้แขนมันจะแคบกว่ารถฟอร์ดครับ รถฟอร์ดจะประมาณ 1 เมตร ตัวนี้ประมาณ 80 นะครับ วิธีตั้งผานก็ง่ายๆ ครับ เหมือนเดิม คานนี้ก็ตรงกับเสาครับ ขนานกันกับล้อครับ ส่วนคานกลางครับ คานหน้าตัวนี้ก็ตั้งขนานกันกับพื้นครับ ส่วนองศาของเรานะครับ ใบนี้เรามันจะเอียงไว้ให้แล้วนะครับ แค่ตั้งมันตรงครับ ตรงนี้มันเยอะ เพราะเราเอียงองศาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ลึกไม่ลึกอยู่กับที่แขนกลางนะครับ ปรับแขนกลางเข้า มันก็จะเข้าลึกหน่อย แต่ถ้าแขนกลางยื่นออกมาเยอะ มันก็
พอดีเลย
จะไม่เข้านะครับ
เรื่องมา
ขยับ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 มาทางพี่ครับ
ข้างใต้ ตายดิเอามันตรงกัน
นะครับ
เออผมหาหมองเห็นอยู่
ของใหญ่ครับของใหญ่ต้องช่วยกันทั้งหลายคน แล้วเจ้าของรถบอกว่าจะแบกเล่น รอบทุ่งให้ดูนะ
เนี่ย
ถ้าเอาขึ้นบ่าให้แกได้ครับแต่ต้องเอาขึ้นคนเดียวครับมีข้อแม้
ค่อยปรับอีกวันที่เขาลองมันวันที่
ครับโอเคครับ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แขนกลางได้แล้ว ครบโอเค ตั้งง่ายๆครับไม่ตั้งยาก เราจะเริ่มการทำการแสดง บอกเล่าเนี่ยไถ เราเคยไถป่ะครับนี่
บ่แล้ว บ่ทันมีผู้ใดเคยมีผานนี่ครับนี่เอารอบมันรวดเนาะ
ไม่บอกเล่าเนี่ยว่าไถแบบใดไถวนร่นวนแบบใด
ไถว่าไปไถว่าไป
มันเนี่ยล่องนี่แหละครับหมอง
ไปนับเบิ้งเลยไปนับเบิ้งเลย
เอาแต่ซื้อต้นไม้ขึ้นมาก็ได้
จงไว้แต่ขั้นสมน้ำเนี่ย
ใช้เบิดได้ป่ะครับ
ข้าวเดียวนี่ครับนี่
มันก็สิบ่หมดมัน20ร่อง
20 ลังก็บ่โดนนี่
เพราะมันสิเอาบ่ทันนะ
นี่ลงไป
มันก็ว่าเป็นหยังครับเข้ากับไถ ครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ
ยกจาก
สองคันครับ คันนี้เป็น คูโบต้า
หลายคนหลายคน
L5018 นะครับ
ลงอีก ลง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 
ทำน้ำนะ
ยกเลยนะครับยกขึ้นเลยนะ มาไปมาไป
จับไฟก็แทบจะได้เลยนะครับ เพราะว่า
รักที่สุด
สลักไส้ครบรถนี่ครับ
บ่ตัวนี้ล็อก บ่เชื่อ
บ่เห็นบ่เห็น
อันเสียกบ่ครับ
ผมเอาสายไฟมา
สายไฟเห็นอยู่
สายไฟใส่ไต่
บ่มีอันเรื่องมันนึงตัว
มันมามีอันหนึ่งครับ
ครับผม มีอันนึงมันบ่ได้เอามา นี่อะไร เสียงดอก
ก็ช่างไม้ที่เลียดคือเก่าครับงุ้มลงงุ้มลงงุ้มลง งุ้มลง
ไอ้เสื้อตาไหม
ตา
เสื้อตา
ลองน้ำตำมันด้วย หาลองน้ำตำลองด้วย
วันนี้เถ้าแก่มาเอง เถ้าแก่ครับ เสื้อดำแดง
แกมาขันไหน
บ่มีตอแทนบ่ครับ
จักเด้อ เจ้าของไฮ่เพิ่น
บ่มี
ออก 18 ขีด 8
เดี๋ยวช่างไม้ลิดแลดเพิ่นสิเป็น
8 ขีด 18
ผู้โบยให้ครับ
เอาเหลียวสันมันส่งหน่อยซื้อ นี่มันเป็นส่งใหม่ๆ เลย
อยากไหม
คู่บ่ต้านี่
ไปลองเลย
เคียงไป
ยางขอบ 20 นะ
งาน
เคียงมาทางนี้ละ ถึกละ
อันนี้มันตรง
นะ
เออ มันมองเหนียวอยากงอลงเลย
อันนั้นเป็นหำงอลงนะ
มันมาทางพีบ่ดอก
ไป
เอากลับขึ้น
แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ย มันจะบ่ได้ท้องสูงกว่านี้หรอก
หลายบ่หลายโพดบ่
ถ้าถอดใบดันนี่มันสิบ่ค่อยหายครับ
ว่าใครหา แต่ว่ามองใต้ท้องคานมันนะครับ คันมองได้มันร่องสูงกับดันหมูบลงเลยครับ
นำเอาเด้อ เฮ็ดเอาเด้อ
ก็ต้องระวัง
ที่สบายใจเลย
มันต่ำ
พอแล้วไหม
มันเป็นเขาครับเด้อ
นะครับ ลักษณะเดียวกันครับ แกนขนานกันกับล้อนะครับ คานหน้าขนานกันกับพื้นเหมือนเดิม
อันผมสอน
บ่ต้องปรับเขาเลิกปานใด เพราะว่า
เลิกกันเลย
เออ ประมาณนี้ล่ะ
ร้อนมือต่อมือ อะไรนี่ก็สั่งมันได้เขียน
ออกต้น เข้าต้น ครับ เออ นำเลย ไป
เอาเลย
ไปลองเลย ครับ ครับ ตามสบายเลย
ครับ ช่างไม้ลิดแลด เจ้าเก่า เจ้าเดิม ต่อประหยัด ขับรถประหยัดต่อครับ ไปถามว่ามีต่อบ่
มีหรอก ก็มีช่วงอยู่คนละ หารสามต่ำกันบ้านมันดันออกหมดแล้วเนาะ
เขาล่อง
หัวก็ขึ้นมาปลูกหัวก็ได้ขี้เกียจนี่
คักขนาดครับ บ่มีขาดเลย สุดยอด
ขาดอยู่เด้อครับ
<laughs>
บ่ขาดหลาย
คำว่าขาดหลายครับผม
ต่างกันครับ สองคันนี่ ต่างกันบักหลายเลยดิ อันนี้มันเอาข้างถุยกัน ถุยแล้วมันหักแล้วมันนำบ่สนบ่เห็น
แต่ว่าคันลองบ่เลิกกว่านี้ก็อาจสิไคแน่กว่านี้
อันนี้แค่เขาเลิกสวนนี่เนาะ
เขาเลิกครับ เขาเลิก มันต้องเลี้ยงหางขึ้นอีกจักหน่อย
แล้วมันกันดึงยากอยู่เนาะ
ครับ
มันอุ่นดีนะกวด
ครับ แต่ว่ามันก็ นี่ครับ เงาบักใหญ่ บักเอฟ
เอาไปเอฟ
โอ้